พักเรื่องของฝุ่นจะพาไปดูเรื่องราวนอกโลกกันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้นะคะมีคำพูดจากดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ที่บอกว่าอีกไม่นานอีกเร็วๆนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยจะส่งยานขึ้นไปโคจรรอบดวงจันทร์แล้วถ้าเกิดบอกว่าเสร็จปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย7
อืม
ปีสำเร็จแน่นอนโอ้โหต้องบอกว่าพอสิ้นคำพูดนี้ไปคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
บอกโอ้โหจะไปถึงดวงจันทร์ไปถึงขั้นนั้นเลยเหรอต้องบอกว่าอยากให้มองเป็น2มุมคือในมุมของดร.อเนกเนี่ยก็มองว่าไม่อยากให้มองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาเพราะว่าเราเองก็มีศักยภาพมีความรู้มีความสามารถไปถึงดวงจันทร์ได้เหมือนกันแต่มองอีกในมุมหนึ่งค่ะผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นไปโคจรดวงจันทร์อะไรแบบนี้คือก็มีการแสดงความเห็นเหมือนกันนะคุณนุ่น
อืม
บอกว่าเรื่องของการที่จะไปส่งยานโคจรไปยังดวงจันทร์เนี่ยไม่ได้ยากนะแต่ที่ยากไปกว่านั้นก็คือการหาคำตอบว่าขึ้นไปเนี่ยแล้วได้อะไรเรื่องนี้นะคะทางเพจ spaceth.co เว็บไซต์เป็นเว็บไซต์ที่ให้ความรู้ด้านอวกาศชื่อดังเขาก็โพสต์ถึงกรณีที่ดร.อเนกเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมออกมาเปิดเผยบอกว่าไม่เกิน7 ปีเดี๋ยวไทยเนี่ยจะส่งยานอวกาศไปโคจรรอบดวงจันทร์ทางเพจ Space TH เนี่ยบอกว่า7 ปีเนี่ยทำได้นะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากด้วยซึ่งบริบทการแข่งขันยุคปัจจุบันเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าช่วง 2-3 ปีต่อจากนี้เราจะเห็นว่ามีการทดสอบต่างๆทั้งเรื่องของการนำร่องระบบลงจอดต่างๆบนดวงจันทร์คราวนี้ก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วเรื่องของงบประมาณของประเทศล่ะเป็นไปได้ไหมเรื่องนี้ทางเพจก็ตอบว่าเป็นไปได้ทำได้แต่คำถามสำคัญก็คือทำไปเพื่ออะไร
อืม อา
คือถ้าเกิดว่าอยากจะได้คำตอบก็ตอบได้แต่ว่าตอบแบบแนว abstract อะค่ะคือตอบแบบมันจับต้องไม่ได้อะคือแบบอะไรก็ไม่รู้ก็คือตอบว่าสำรวจไปนะเพื่อมนุษยชาติจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นแต่ในระดับการดำเนินการของนโยบายของรัฐบาลเนี่ยควรจะมีการศึกษาแล้วก็วางเป้าหมายที่ชัดเจนจะดีกว่าอย่างไรก็ดีความร่วมมือขนาดใหญ่อย่างโครงการไปดวงจันทร์นั้นจำเป็นที่จะต้องอาศัยการมองเป้าหมายร่วมทั้งในระดับหน่วยงานรัฐภาคเอกชนหรือแม้กระทั่งภาคสังคมประชาชนที่เราก็จะมีเป้าหมายร่วมซึ่งถ้าพูดในมุมอวกาศประเทศไทยเนี่ยยังไม่เคยมีเราจึงขอสรุปสั้นๆให้ว่าเรื่องของการทำงานอวกาศเทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องยากค่ะสิ่งที่ยากก็คือการวางทิศทางให้เกิดประโยชน์สูงสุดภายใต้เทคโนโลยีจำกัดมากกว่าเราควรคิดอะไรมากกว่าแค่การส่งยานไปโคจรรอบดวงจันทร์แล้วก็จบเพียงเท่านี้ต้องบอกว่าเรื่องนี้เองหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยมีชาวเน็ตบอกว่าโอ้โหไม่ต้องไปถึงดวงจันทร์คุณนุ่นไปแค่หน้าปากซอยถนนหน้าบ้านเนี่ยขรุขระพอกับดวงจันทร์แบบนี้ก็มี
นามธรรมอะไรอย่างเงี้ยอืม ค่ะ อืม อืม เจ็บนะเป็นเหมือนตลกตลกแบบ Black Comedy อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ